ກາບສະບາຍດີເດີ້ ຍິນດີເຂົ້າສູ່ຊ່ອງບ່າວເປົາເນາະ. ສະຫວັດດີສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນ ມື້ນີ້ເຮົາກະຊິພາແຟນໄປກິນເຂົ້າຂ້າງນອກເນາະ. ມື້ນີ້ເປັນວັນຢຸດຂອງນາງເນາະ ມື້ນີ້ເນາະ. ເຮົາກະບໍ່ໄດ້ລົງຄລິບເປັນອາທິດແລ້ວພີ່ນ້ອງ 2 ອາທິດແລ້ວມັ້ງ ບໍ່ໄດ້ລົງ. ຊິໄປກິນເຂົ້າຢູ່ຫ້າງເນາະ ພາເພິ່ນໄປກິນເຂົ້າຢູ່ຫ້າງວັນຢຸດ. ໄປເບິ່ງກັນເດີ້ພີ່ນ້ອງ. ຕອນນີ້ເຮົາກໍຢູ່ຫ້ອງຢູ່ ລໍນາງເນາະ ນາງມາແລ້ວ. ນີ້ເດ້ ນີ້ ພາແຟນໄປກິນເຂົ້າຂ້າງນອກມື້ນີ້. ໄປເຈີກັນຢູ່ຮ້ານເດີ້ພີ່ນ້ອງ. ມື້ນີ້ກໍແດດແດດພີ່ນ້ອງເອີຍ ແດດມາເດີ້. ໄປ. นี่เราก็มาถึงร้านที่เรียบร้อยนะครับ แล้วก็เราสั่งไปแล้ว ผัดกะเพราหมูเนาะ เอ้ย ไม่ใช่ ข้าวผัดหมู นี่ร้านอาหาร สั่งอะไร
หมูกรอบค่ะ
จะเอากะเพราหมูกรอบบ่ ไป หาที่นั่งเลยครับ นั่งอย่างนี้นะครับ รอครับ เราสั่งแล้ว
บัตรเครดิต
นี่ภายในร้านเนาะ คนก็เยอะอยู่พี่น้อง มากินข้าวอยู่ในบิ๊กซีเด้อ โรงอาหารเนาะพี่น้อง เราก็สั่งไว้เลย เดี๋ยวรออาหารมาเนาะ คุณสั่งอะไรเลยพี่ จะสั่งหยัง
ฮะ
สั่งหยัง
ผัดกะเพราหมูกรอบ
ข้อยสั่งข้าวผัดหมู
ข้าวผัดหมูธรรมดาบ่
ธรรมดาเนาะ ไม่รู้จะกินอะไรไง ก็กิน ไป รออาหารมาเลยเนาะตอนนี้
65 บาทเนาะราคา
ຕອນນີ້ເຮົາກໍກິນອີ່ມໄປເรียບຮ້ອຍເນາະ ຊິພານາງມາກິນໄອຕິມຕໍ່ຢູ່ນີ້ ไอติมอยู่ KFC นะครับ ไป
เอาไหม
เดินเข้าไป ไม่เอา เดินเข้าไปเลยครับ นี่คนก็เยอะเนาะ พานางมาซื้อไอติมก่อนพี่น้อง ເຮົາຊິບໍ່ໄດ້ຖ່າຍເດີ້ພີ່ນ້ອງ ຄົນຫຼາຍໆ.
ได้แล้ว ไป เสร็จแล้ว อร่อยไหม ไป กลับ อร่อยไหม กี่บาทนะ 10 บาทเองเนาะ 10 บาทก็อร่อยได้นะครับ นี่มากินได้อยู่ KFC เนาะ ร้าน KFC ทั่วประเทศ ไป มาทางนี้ ทางนี้ หลังจากเฮาพาแฟนไปกินข้าวแล้วก็พาไปกินไอติมเนาะ ตอนนี้เฮาก็มาห้อง ฮอดห้องเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ที่เรียบร้อยเนาะ ตอนนี้เฮาก็บ่ได้ไปพุ้น เฮาก็บ่ได้ถ่ายหยังหลายเนาะพี่น้อง ไปกินข้าวซื่อๆ นี่แหละ ถ่ายให้เบิ่งซื่อๆ แบบหนุ่มลาวเนาะ พาแฟนไปกินข้าวอยู่ห้าง วันหยุด คลิปนี้เฮาก็
นานๆ ทีได้เนาะ
บ่ได้มีหยังหลายดอก เพราะว่าเฮาก็บ่ได้ถ่ายคลิปลงประมาณอาทิตย์กว่าแล้วพี่น้องเอ้ย บ่ฮู้ว่าสิถ่ายหยังเนาะ คิดคอนเทนต์บ่ออก เฮาก็เลยมื้อนี้แฟนหยุดพอดี เฮาก็เลยได้ถ่ายคลิปเนาะ
อยากให้เฮ็ดคลิปหยังก็คอมเมนต์บอกได้เด้อ
คอมเมนต์บอกได้พี่น้อง อยากให้เฮ็ดคลิปหยังก็ได้ เฮาสิเฮ็ดตามใจ FC เนาะ ขอแต่คอมเมนต์อย่างเดียว
ที่บอกว่าไปหาปีนต้นมะพร้าวให้เบิ่ง
ฝากเป็นกำลังใจให้บ่าวเปาหน่อยเด้อพี่น้อง เพื่อให้ช่องมันผ่านไวๆ เนาะ
แม่น
เขาบอกว่าอย่างนี้มันเอาผู้ติดตาม ได้ยินเขาบอกอะไรว่า ผู้ติดตามหั่น 500 แต่เวลาหั่น 3,000 ชั่วโมง แนวนี้เลย
ลดลง
กฎใหม่เขาบอก จะแม่นหรือบ่แม่น
คันเป็นอีหลีอะ เฮาก็สิผ่านง่ายอยู่
ได้ยินช่องวอดีมบอกเนาะ ของเฮาก็ 400 กว่าแล้ว เหลืออีกประมาณ 70 กว่าคนก็สิ 500 เนาะ
ช่วยกันเบิ่งแหน่เด้อ ให้มันผ่าน
ฝากเป็นกำลังใจให้บ่าวเปานี่เด้อ สุขุสุคนเด้อพี่น้องเอ้ย เฮาก็บ่ได้อิหยังหลายดอก บ่จักสิถ่ายหยังแต่ละมื้อแต่ละเว็นก็ได้ บัดนี้เฮาสิเฮ็ดอันนั้นเนาะ คอนเทนต์แบบหยังวะ อัปเดตชีวิตหนุ่มลาวอยู่ในไทยเนาะ แต่ละวัน อัปเดตแบบว่าไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานนี่แหละ ประมาณนี้ คลิปนี้ก็สิได้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะ สุขุสุคนนั่นแหละ บ๊ายบาย สวัสดีครับ